ครับพี่น้องครับขณะนี้ก็ฮอดกรรมวิธีการแปรรูปเลยนะครับพี่น้อง แปรรูปก่อยเลยมื้อนี้ครบ ครบทีมเลยครับมื้อนี้ <laughs> มีแต่เช่นอัน เชาะอันก่อยไว้ได้พี่น้องเลย หลังจาก อ่าเลาะเปื้อมันแล้วก็ อ่าเลาะเปื้อมันเอ็ดอัน ปุ๋ยมีเป็นบ่เอาไปพังแถวนี้มีเกิดบ่ยายจอม
เออขนาดเดี๋ยวนะเกิดละ
อืมเกิดบ่ อ่าไอ้พังไว้แถวอันเคอเคอนี่ เอาเคอเด้ ขั้นตอนแรกก็เปาะแล้วก็มาลอกมาเลาะมาล้างครับ มานี่ครับนะ มาเบิ่ง
ใช่ใช่
กรรมวิธีอันนี้เลย นะฟาน
เอาต้นนี้ไปเทศ
ฟานเป็นบิ้งนะครับพี่น้องฟานเป็นบิ้งก่อน
ถ้ายังก็ยังหกซอย
ขั้นตอนต่อไปก็คือบิ้งเป็นบิ้งครับ
แล้วเอาเตอร์เอาโป๊อันเตอร์เก่งคือว่านนี่นะเตอร์กระสอบไม่ได้
ฟานเป็นบิ้งแล้วก็มาเซาะ มีมีซอยคือจะเก่านี่นี่
ลงมาที่ลง
เซาะ
โอ้กระมังนั่นนะ
อันนี้เขาเอ็ด มาเซาะอันกอยโดยเฉพาะบ่นี่
อืม
ฮะ บ่ มึงเอามาเซาะไปเลย เซาะอัน น้ำแข็งแต่เขาเนาะ
อืม ก็
อืม อันนี้เซาะเลย หนึ่งใหญ่หนึ่งใหญ่เซิน สองยาตอง สาม เจ แม่ชม เจ๊ตื่น <laughs> เออหอจะซื้อเลย <laughs> มันมันมาเดี๋ยว สี่ยาสุ
เด้อพี่น้องซอก่อยเด้อจ้า
อืมอืม อืมห้องมาอยู่มองเรือใด <laughs> เชื่อมูทั้งเรือ
ปล่อยหมดแล้วบ่
อืม อืมท่านมีได้เวลาอันในแนวซ้อได้บ่นะเยซ้อนะมูได้เนาะ มันคือมีอ้อแท้เพจมีแต่อ้อแท้อ้ออยู่บ่
อืมอันนี้ไปออกเนี่ยเตรียมถังแล้ว
เป็นบางบ่
ของใหม่
บ่ นั่นแหละพี่น้อง
นะฮะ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 
อืม กรรมวิธีตรงนี้
นะฮะนะฮะนะ
อืม
ได้
อืม
เต็มถังแล้วพี่น้องเอ้ยนะ
อืมเตรียมทางแล้วนี่นะ อืมเสื้อน้ำมันฟูขึ้นอยู่ว่ามีผู้บ่
โอ้ย
มามาเบิ่งคณะนี้ได้บาดนี่คณะบ้านนั้นเล่าของมันได้บาดนี้ เห็นว่าบ้านถาเพิ่นเพิ่นมีเขาเอาละ <laughs> มีเอาเอาผ่านเพิ่นมากก็ผ่านบ้านถาจากก่อนได้เนาะ เห็นว่าเวลาเพราะยังใส่มีมาเด้อมื้อนี้เว้าแรงก็ได้อยู่เด้อ ยายจอมนี่เป็นหัวหน้านี่ ว่าแบบไปเสาะเลยได้เอามีมีด ฝานเอาเลยได้นี่ ได้หลานพร้อมนี่ยายเพิ่นยายน้อย ยายน้อยบ่
ไปหน่อยยายนุ่น
ยายน้อยยายนุ้น น่ะเอาหลานมานำมึงเลย
อืมหลานของ
มาแรกซ้อก่อย ฝานก่อย แล้ว เพิ่นว่ามีท่านพ่ออยู่จะไปหาซิเลยมองเลยใดบาดนี้
เอากลอยมากกับ
ยายเพิ่นว่าสืบถามมึงเลยเด้อเพิ่นว่า
กันเลยเนาะ
ฮะ
เอากลอยมากก็บ่ถามกันเลยว่าว่างหรือบ่ว่าง
โอ้โห เอาไปตามกระแสเด้ผมก็ไปตามกระแส ยายเพิ่นว่าเอารถเอารถแล้วไม่เลยแล้วมันได้เลยยาดอก ไปตามกระแสผู้เอามาเด้ ผู้พาไปเอา เขาว่าได้อยู่มองหันเขาก็พาไปเบิ่งเลยได้บาดนี้
เมื่อเรา
นี่ก็ยังนี่ก็ยังถามอยู่ว่ามองเลยได้บาดนี้แล้วเมดนั่นแหละเมดมองมันเมดมองไปเอา ยังมองเลยได้ชื่อมึงดู คือเห็นมองเลยได้ แกงมาดูคือเห็นมองเลย แล้วสู้อายไปเอา แล้วขั้นตอนมันก็มาซ้อครับมาซ้อแล้วก็มามาแส มาแสคืนนี้แหละครับ แส สมาชิกมีครบด้วยเนาะมื้อนี้เนาะบ้าน เล่ามันเนาะ ยาย แก้วไปเชื่อ
ยายแก้วบ้านเรามันตายอีกแล้วอยู่
เอา มาชุบเจ้าขึ้นมาได้ฉัน
พวกคนก็มาได้อีกแล้วมันก็
อ๋อ
บ่ได้บ่มาบ่ได้เฮ็ดได้คอยสิไผสิเฮ็ด
<laughs> บ่ โอ้ยเนาะมาเอามาก่อยมาไหวก็สมอยอยู่อิ่มซิมอยู่
มีจริงๆแล้วว่าถามกันเลยเดี๋ยวคอยมาว่างบ่บ่ว่าง
โอ้ ยก็ยังว่านั่นล่ะ นึกว่ามีวางจากมือสองมือซั่นเนาะมันฟาดเจ็ดจนฮอดเจ็ดหนึ่ง <laughs>
ขันเจ้าเอาไว้โดนกระโดดเนาะ
โอ้ยว่าแล้วล่ะเอเลยละศรัทธาเขา
อันนี้ที่ใครดอกที่แล้วก็สิบ่ไว้โดน
ยายยาย ยายแตวนี่เฮือนอยู่คือบ่
ยายแต๋วน่ะหลานชายเพิ่น้
โอ อืม
บ่นะ ถึงแล้วบ่หกแล้วบ่หึถึงแล้วล่ะถึงแล้วถึงแล้ว
หลานนะ
อืม
หลานคือแก่ หลานคือแก่แท้ซะ
ลูกอันนั้นลูกสาวเพิ่น
อืมอืม
ลูกใหญ่เพิ่น
อืมลูกเอ๋ย
ลูกเอื้อยผู้ใหญ่เพิ่น
อ๋อ ลูกอ้ายลูกน้อง
บ้านนี้ผู้แล้วไปว่าหันกับพี่น้องเพิ่น
อืม
บ่ได้มาง่ายดอกยายแต๋วย่านบุญกฐินอยู่
อืม
บุญกฐินแค่กี่ได้มาบ่ได้มาเที่ยมีคนตายอีก
เอา ถ้าละตายดุดันก็ได้
แล้ว
ซ้ำเลยอย่างนี้เด้
เราบ่ได้เนาะยายเนาะแม่น
อืม
บ่ได้มาอย่าตายดอก
อืมอืม แล้วครับการเล็ดคอยก็ มาเห็นคณะก็มีครบแต่หลายอยู่มันนี่ก็
หลวงพ่อเพิ่นมาแต่มึงเจ้าคือแล้วปล่อยมา
ฮะ หลวงพ่อนะ
อือ
ไม่เพิ่นละว่าเลยมันอยู่ในศรัทธาผู้เอามาแหละ เพิ่นก็ เอาใช้เอาใช้ก็เพิ่นก็ว่า
ญาติบ่ได้เนาะ
ไม่หาเพิ่นเพิ่นเอาว่าทีแรกนะ
อืม
เออว่าสิโทรหาอยู่เพิ่นว่า
อืม
ทีแรกนะยันยาก
อืม
พอดีผมขึ้นมาพอดีก็เลย โทรหาอ้ายจ้อย ไปเริ่มมองเลยได้ก้อยมองหันบ่มองนี่บ่นะก็เลยหามา
อืม
สาเหตุมันเป็นนั่นดอก เพิ่นก็ไม่ได้ว่ามื้อนั้นมื้อนี้ดอก ก็ได้เห็นแล้วก็ไปเอาบาดนี้ไปขุด ว่ามาโซ่ซุ่มย่ายนะไป ไปแบะไปหุ่นนำ
อิหยังก่อ
ไม่ว่าเราซุ่มย่ายๆแล้วไปแบะไปหุ่นนำเดี๋ยวมาตอนขุดมานะ เป็นตะเบิ่งเถอะเด้ หามอัน แบะมาเอาหามถง
ไปเอาใส่บัตร
<laughs> โอ้ย ทางคุณละทางบ้านหนองแคนหมดละ
บาทนี่
บ้านนี้มีจักบ้านนี้ สืบอยู่
เขาไปเห็นไว้หม่องใด
มีท่านหูจักเนี่ยวะ
บอกเขาว่าเมียนเอากระสอบเขาเด้อ
ผมนี่ละเอาเรามือเพื่อเอาเอาเลย คนนี้เอามา แก่รถซื้อรถมาก็เอามือนะ
โมโหน้ำเด้อ
อ่า <laughs> กระสอบก็เป็นตะบายเป็นตะจับตะบายเด้กระสอบก็ จักอย่างกอยจักขี้ดิน จักน้ำ
เขาบอกเขาเขาเมียนผู้เขาเอามา
เก็บกินจุดไฟโลด
ยินบอก
อ่า ยังเราไปเอาอีกอยู่ดอก ก็จะได้กระสอบไม้กับบริจาคมา เออ
เขาเป็นพวกมากไงเขาเหียนตัว
เออไปเนี่ยดอก ผู้นี้ละเป็นผู้เอามาผู้เว้าเลย
เขาแก้ก่อนมาไว้แล้วบ่
ต้องเว้นนะคะ
บ่เลี้ยวเบิ่งหมู่เลยเนาะแก้ก่อนมาไว้แล้วเนาะ
ฮะ
ตาท่านกับตาจอย
โอ้ยมีมีแล้วเขาก็ไปพละของเขา
อุ้ย ฝนตกที่กลาง
เออ โซ่ขึ้นมาก็สมอยอยู่ปลาเงินบ่ ยะยะยะ ยะงู
เจ้าเอามาจากมือ สองมือบ่
เบิ่ง <laughs> ลืมบ่วานนี้
จะเอาสองเทื่อบ่
สองเถอะ เธอเลขเรียนมือนั่นล่ะ อ่าเรียกมือมีเกินมีเกินห้ามือนั่นน่ะ ก่อชุมนี่ เอามาก็นอนคืนไว้เดี๋ยวรถสะก้อนได้ยังเอาขึ้นมาได้ <laughs> โอ้เจ้าว่าเลยจ้ะ เออ ว่าก็ ว่าก็อาจารย์มันอยู่ให้ผมค่ารถไว้สะก้อนแล้วมันมีเที่ยวละมาหลายรอบก็ดอก อืม มาพอดีพอดีหวานนี่ดอก <laughs> พอดีหวานหวานเลย ที่เจอกดไลค์กดแชร์เด้ออันนี้ก็แปรรูปกอยแล้วพี่น้อง